กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ขอให้มีความสุข โชคดีในทุกๆวัน
รู้หรือไม่ครับว่าฟ้าผ่าแค่ครั้งเดียวเนี่ยมันร้อนกว่าพื้นผิวของดวงอาทิตย์ถึง ห้า เท่า ใช่ครับ ฟังไม่ผิดหรอก ปรากฏการณ์ที่เราเห็นกันบ่อยๆบนท้องฟ้านี่แหละครับ ซ่อนความจริงที่แบบสุดยอดเอาไว้ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กัน โอเค งั้นเรามาลองเทียบกันให้เห็นภาพชัดๆ ไปเลยนะครับ ระหว่างฟ้าผ่าบนโลกของเรากับพื้นผิวของดวงอาทิตย์ คิดว่าอะไรจะร้อนกว่ากัน อืมคำถามนี้ฟังดูเหมือนคำตอบมันน่าจะชัดเจนอยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่เชื่อไหมครับว่าคำตอบเนี่ยมันอาจจะสวนทางกับที่พวกเราส่วนใหญ่คิดกันเลยนะ คือมันไม่ได้แค่ร้อนกว่านิดๆหน่อยๆนะครับ แต่มันร้อนกว่าแบบ โอ้โห เทียบกันไม่ติดเลยล่ะครับ เรียกว่าชนะขาดลอยแบบน่าตกใจเลย แล้วคำถามสำคัญมันก็คือ เฮ้ย มันเป็นไปได้ยังไง ปรากฏการณ์ที่เกิดแค่แป๊บเดียวในอากาศเนี่ยนะ จะสร้างความร้อนได้มหาศาลขนาดเอาชนะพื้นผิวของดาวฤกษ์ยักษ์ใหญ่ได้ เอาล่ะครับ วันนี้เราจะมาหาคำตอบเรื่องนี้กัน โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มจากสิ่งที่ชัดเจนที่สุดกันก่อนเลย นั่นก็คือตัวเลข เพราะว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยตัวเลขมันไม่เคยโกหกใครอยู่แล้ว แล้วมันจะทำให้เราเห็นภาพความแตกต่างที่แบบอื้อหือน่าทึ่งมากๆเลย เรามาเริ่มกันที่ฝั่งดวงอาทิตย์กันก่อนนะครับ พื้นผิวที่เราเห็นกันเนี่ยที่เขาเรียกกันทางวิทยาศาสตร์ว่าโฟโตสเฟียร์อุณหภูมิเฉลี่ยของมันจะอยู่ที่ประมาณ ห้าพันห้าร้อย องศาเซลเซียส ก็คือร้อนมาก ร้อนขนาดที่ว่าหลอมสสารเกือบทุกอย่างบนโลกเราได้สบายๆเลย ทีนี้ลองกลับมาดูที่คู่แข่งบนโลกของเรากันบ้าง แล้วฟ้าผ่านะ ไอ้เจ้าเส้นแสงสว่างที่เห็นแค่แวบเดียวเนี่ย มันจะไปร้อนได้สักแค่ไหนกันเชียว และนี่แหละครับ คือตัวเลขที่จะเปลี่ยนมุมมองของเราไปเลย คือในแกนกลางของสายฟ้าเนี่ยนะครับ อากาศมันจะถูกทำให้ร้อนขึ้นแบบปุ๊บปั๊บ จนอุณหภูมิพุ่งไปถึง สามหมื่น องศาเซลเซียส ใช่ครับ ฟังไม่ผิด สามหมื่น องศาเซลเซียส พอตัวเลขมาวางเทียบกันแบบนี้ปุ๊บ โอ้โห ภาพมันชัดเลยใช่ไหมครับ ดูสิครับ แท่งกราฟของฟ้าผ่าเนี่ยคือพุ่งสูงกว่าพื้นผิวดวงอาทิตย์ไปแบบไกลลิบเลย พอคำนวณออกมาแล้วเนี่ยก็คือร้อนกว่ากันประมาณ ห้า เท่ากว่าๆเลยนะ นี่ไม่ใช่เรื่องแต่งนะครับ แต่มันคือพลังของธรรมชาติจริง ๆ ที่เกิดขึ้นอยู่บนโลกเรานี่เอง โอเค ตัวเลขมันก็น่าทึ่งมากๆแหละ แต่คำถามที่มันสำคัญไปกว่านั้นก็คือ แล้วทำไมล่ะ อะไรที่ทำให้อากาศธรรมดาธรรมดาเนี่ยมันร้อนขึ้นมาได้ขนาดนี้ ซึ่งคำตอบของเรื่องนี้มันซ่อนอยู่ในหลักการทางฟิสิกส์ครับ กุญแจสำคัญของความร้อนระดับนี้เลยนะ มันคือสิ่งที่เรียกว่าพลาสมาครับ ปกติเราก็จะคุ้นกับสสารแค่ สาม สถานะใช่ไหมครับ ของแข็ง ของเหลว ก๊าซ แต่จริง ๆ แล้วมันมีสถานะที่ สี่ ด้วย นั่นก็คือพลาสมานี่แหละ มันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อก๊าซเนี่ยได้รับพลังงานที่สูงมากๆ สูงจนกระทั่งพลังงานนั้นมันสามารถไปกระชากอิเล็กตรอนให้ออกจากอะตอมได้เลย พอเป็นแบบนั้นปุ๊บ มันจะกลายสภาพเป็นเหมือนกับซุปของอนุภาคที่มีประจุไฟฟ้า แล้วก็ร้อนแบบสุดขั้วไปเลย ซึ่งกระบวนการเกิดฟ้าผ่าเนี่ยมันก็คือการสร้างพลาสมาดีๆ นี่เองครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ขั้นแรกเลย ในก้อนเมฆพายุเนี่ยมันมีการสะสมประจุไฟฟ้ามหาศาล เหมือนเรากำลังชาร์จแบตเตอรี่ก้อนยักษ์อยู่ พอถึงขั้นที่ สอง เมื่อประจุพวกนี้มันเข้มข้นจนถึงขีดสุดแล้วเนี่ย พลังของมันจะมากพอที่จะฉีกอากาศที่ปกติเป็นฉนวนไฟฟ้าให้เปิดทางออกได้ และมาถึงขั้นสุดท้ายครับ พลังงานทั้งหมดก็จะวิ่งผ่านช่องอากาศแคบๆ ที่มันเพิ่งเจาะเอาไว้เนี่ย ในเวลาแค่เสี้ยววินาทีเดียว การปลดปล่อยพลังงานที่อัดแน่นขนาดนี้แหละครับ ที่มันเปลี่ยนอากาศในช่องนั้น ให้กลายเป็นพลาสมาที่ร้อนถึง สามหมื่น องศาได้ในทันทีเลย เพราะฉะนั้นหัวใจของเรื่องนี้ทั้งหมดเลยนะ มันก็คือความหนาแน่นของพลังงานครับ ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ เหมือนเราเอาพลังงานที่เยอะมากๆมากๆมาบีบอัดลงไปในพื้นที่ที่เล็กนิดเดียว แล้วก็ปล่อยมันออกมาในเวลาที่สั้นมากๆ ผลที่ได้ก็คือ การสร้างจุดความร้อนที่เข้มข้นแบบสุดๆ ซึ่งนี่แหละครับ คือที่มาของอุณหภูมิที่มันน่าทึ่งขนาดนี้ แน่นอนครับว่าความร้อนระดับนี้เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นแล้วก็หายไปเฉยๆนะครับ มันทิ้งร่องรอย ทิ้งหลักฐานที่ชัดเจนแล้วก็ทรงพลังมากๆไว้บนโลกของเราด้วย ซึ่งบางอย่างเนี่ยเราก็คุ้นเคยกันดีเลยล่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่าผลกระทบหลักๆ สาม อย่างที่เกิดจากความร้อน สามหมื่น องศาเซลเซียสเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ซึ่งมันจะโชว์ให้เห็นเลยว่าปรากฏการณ์นี้มันทั้งทรงพลัง แล้วก็เอ่อทั้งสร้างสรรค์และทำลายล้างได้ในเวลาเดียวกัน เรามาเริ่มจากสิ่งที่คุ้นหูที่สุดเลย เสียงฟ้าร้องครับ แต่ที่น่าทึ่งก็คือ จริง ๆ แล้วเสียงฟ้าร้องเนี่ยมันไม่ใช่เสียงของไฟฟ้าโดยตรงนะครับ แต่มันคือเสียงของการระเบิดของอากาศต่างหาก คือพออากาศในช่องที่ฟ้าผ่ามันถูกทำให้ร้อนขึ้นแบบปุ๊บปับทันทีเนี่ย มันก็จะขยายตัวออกไปทุกทิศทางอย่างรุนแรงมากๆ แล้วการขยายตัวที่มันเร็ว เร็วยิ่งกว่าความเร็วเสียงซะอีกเนี่ยแหละครับ ที่มันสร้างสิ่งที่เรียกว่าคลื่นกระแทกหรือ shockwave ขึ้นมาในอากาศ และพอคลื่นกระแทกอันนี้เดินทางมาถึงหูเรา เราก็ได้ยินเป็นเสียงเปรี้ยง หรือเสียงครึงครึนของฟ้าร้องนั่นเองครับ พูดง่ายๆเลยนะ ทุกครั้งที่เราได้ยินเสียงฟ้าร้องเนี่ย เรากำลังได้ยินเสียงของอากาศที่ถูกต้มจนร้อนกว่าดวงอาทิตย์ แล้วระเบิดออกมานั่นเอง มาดูหลักฐานชิ้นต่อไปกันครับ อันนี้คือจับต้องได้เลยนะ เขาเรียกว่าฟูลกูไรต์หรือบางทีก็เรียกว่าแก้วสายฟ้าครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ฟ้าผ่าเปรี้ยงลงไปบนพื้นทราย ความร้อน สามหมื่น องศาเนี่ย จะหลอมทรายตรงนั้นให้กลายเป็นแก้วเหลวทันที แล้วพอมันเย็นตัวลงอย่างรวดเร็ว มันก็จะแข็งตัวกลายเป็นท่อแก้วกลมๆที่มีรูปร่างเหมือนรากไม้ ไล่ไปตามทางที่สายฟ้ามันชอนไชลงไปในดินเลยครับ มันก็คือฟอสซิลของสายฟ้าดีๆนี่เอง และผลกระทบสุดท้ายที่เห็นได้ชัดเจนแล้วก็น่ากลัวมากๆเลยก็คือ เวลาที่ฟ้าผ่าลงบนต้นไม้ เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมต้นไม้ถึงระเบิดออกได้ ก็เพราะหลักการเดียวกันเป๊ะๆเลยครับ ความร้อนมหาศาลเนี่ยมันทำให้น้ำกับยางไม้ที่อยู่ข้างในต้นไม้ เดือดกลายเป็นไอในเสี้ยววินาที แล้วไอ้น้ำที่มันขยายตัวอย่างรุนแรงเนี่ยแหละครับที่สร้างแรงดันมหาศาลจากข้างใน จนดันให้เปลือกไม้กับเนื้อไม้ระเบิดออกมาเป็นเสียงๆเลย เอาละครับ พอมาถึงตรงนี้เนี่ยมีประเด็นสำคัญมากๆ อีกเรื่องหนึ่งที่เราต้องทำความเข้าใจให้ตรงกันก่อน เพื่อให้เราเห็นภาพรวมทั้งหมดแบบถูกต้องจริง ๆ นะครับ ใช่ครับที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ยว่าฟ้าผ่าร้อนกว่าดวงอาทิตย์ ห้า เท่า อันนั้นคือเรื่องจริง แต่ต้องขอย้ำตัวโตๆเลยนะครับว่า นั่นคือการเปรียบเทียบกับพื้นผิวของดวงอาทิตย์เท่านั้น ซึ่งคำว่าพื้นผิวนี่แหละคือ keyword สำคัญเลย เพราะว่าถ้าเราจะไปเทียบกับแกนกลางของดวงอาทิตย์แล้วก็โอ้โห อันนั้นคือคนละเรื่องกันเลยครับ แกนกลางของดวงอาทิตย์เนี่ยมันคือเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ฟิวชันขนาดยักษ์เลยนะ ที่มีอุณหภูมิสูงถึง สิบห้า ล้านองศาเซลเซียส พอเทียบกับตัวเลขนี้แล้ว สามหมื่น องศาของฟ้าผ่าก็เลยดู เออดูเด็กๆไปเลย แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้ความน่าทึ่งของฟ้าผ่ามันลดลงเลยนะครับ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็พาเรามาถึงบทสรุปของความมหัศจรรย์ทางธรรมชาติในเรื่องนี้กัน สิ่งที่ผมว่ามันน่าทึ่งที่สุดเลยนะ ก็คือในขณะที่ดวงอาทิตย์เนี่ยเป็นแหล่งความร้อนที่ใหญ่แล้วก็คงที่มากๆเนี่ย แต่ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นบนโลกของเรานี่แหละ กลับสามารถสร้างจุดที่มีความร้อนเข้มข้นสูงมากๆ ในเวลาแค่แวบเดียว ได้ร้อนแรงยิ่งกว่าพื้นผิวของดาวฤกษ์ที่เราโคจรรอบซะอีก มันคือข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนเลยครับ ถึงพลังงานมหาศาลที่ถูกบีบอัด แล้วก็ปลดปล่อยออกมาในเสี้ยววินาที เพราะฉะนั้นครั้งต่อไปที่ได้เห็นแสงสว่างวาบขึ้นมาบนท้องฟ้า ลองนึกดูนะครับว่านั่นมันไม่ใช่แค่แสงธรรมดาธรรมดานะ แต่มันคือการปลดปล่อยพลังงานที่ร้อนถึง สามหมื่น องศาเซลเซียส แล้วมันก็ทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามกับตัวเองเหมือนกันนะครับว่า เอ๊ะ ในโลกที่เราคิดว่าเรารู้จักดีแล้วเนี่ย มันยังมีพลังที่สุดขั้วของธรรมชาติอะไรอีกบ้างนะ ที่ซ่อนตัวอยู่รอบๆเรา โดยที่เราอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนเลย